ที่ครับเย็นนี้นะครับมาทำกับข้าวกินกันครับ วันนี้ ไปลงป่าพี่น้อง ได้ปลาเค้ามาครับ หนึ่งตัวเดี๋ยวจะทำลาบปลาเค้านะครับของแท้เลยครับ อ่าเงี้ยเองเทงเลย ปลาธรรมชาตินะครับ จากห้วย นะครับเดี๋ยวจะทำนะครับอื่น ไปทำปลาก่อนนะครับจะเอาแค่เนื้อแล้วก็หั่นหั่นลวกแล้วก็ลาบเอาขี้มันออกก่อนเอาหัวไปต้มเนาะ นะครับเรือเลยครับ
คลิปหน้ากระซัดคือบ่เห็นติ
ลงตั้งหลายอันเนี่ย
บอก เข้าไปเบิ่งมีตรงยัง
ปลาไม่บอก ฟังต่อครับเนี่ย ครับตอนนี้เรามาชำแหละนะครับแล่เอาเนื้อปลาก่อนนะครับ เนื้อปลาเค้า ปลาข้าวพี่น้องปลาข้าว เนื้อหลายครับ เอาเนื้อมัน มาลาบครับส่วนกระดูกต่างๆก็จะต้มนะครับ ยังลูกมันอยู่พอนี่เนาะยังลูกมันได้อัน
อืม
ตัวเต็มไว้นี่ใหญ่ขนาดนี้ตัวเต็มไว้
มึงไม่ทุกข์หรือว่าข่าวแดงงูน่ะ
บ่มีรถใส่มือ
เนื้อเอา ปลาเค้า
เอามาป้าไว้ก็ได้ มาป้าไว้ก็ได้แต่ก็เลี้ยวมาเลยเนี่ย
ไป
กระต่ายสิดอก ตอนนั้นอาจารย์เอารถกระบะมาเอา
อืม นะครับเอาเนื้อออกแล้วข้างหนึ่งครับอีกด้านหนึ่งเอาอีกนะครับผม ส่วนกระดูกที่เหลือก็จะเอาไปต้ม
ไม่กระต่ายเหรอยังไง
ต้ม
ก็ใส่ท้ายรถไปเหมือนเดิมเลย
พร้อมกับปรุงกับอะไรมันต้มลงไป
ปรุงไปก่อนได้
ก็แออัด
อืม
เอฟมันจะปล่อยออกยาก แล้ว
เออปล่อยรถแล้วปล่อยในอัน
แล้ว
คุณเสิร์ฟขโมยอัน
ไปเต็มแม็กซ์
ย้ายหมาขโมยอ่ะ
โอ้ยเอาไปอย่างนี้เหรอ เราก็อยากเลี้ยง
ไม่เต็มแม็กก็หวานไป นี่แอมดูดิแอมดู ทำไมไม่เอา ไป ตันแล้ว
ซุปหมดตรงป่า พริกรสเด้อพี่เด้อ
ยังยังต้องมาใส่อีกกระดูกตัวนี้ ใส่ ลงไปเรื่อยๆ
แอม ตักน้ำใส่ถ้วยมาให้หน่อยลูกนิดนึงไม่ต้องเอาเยอะเด้อจะใส่ข้าวเลย เอาน้ำใส่ถ้วยมาให้หน่อยจะใส่ข้าว ไม่ต้องเอาเยอะนิดเดียว ข้าว ฮะ ถ้วยอะไรก็ได้แก้วขันอะไรก็ได้เอานี่
เอาเต็มเลยไหม
ไม่อย่างนิดเดียว อืม หน่อย ก็บีบปัตยา
ครับเนื้อปลาเค้าครับยอดเลยเพื่อนๆ เราควรจะหามีดคมๆนะครับ จะได้แรงง่าย นะครับส่วนกระดูกที่เหลือนี่ครับผมจะสับแล้วไปต้มนะครับ เป็นน้ำซุปนะครับแล้วมันกินมันแบบนี้ มันไม่อยู่ในนี้ โอเคนะครับ ก็ตัดออกก่อน ลูกก็ออกไอ้นี่
ฮะ
ลูกมันได้ ตัวพอตัวแม่มันนี่ข้าว่านี่ก็มีเลย
ได้ได้
บ่บ่ฮู้ มันก็พูดโดยทั่วไป ครับตรงนี้เอาไปต้มให้หมดเลยนะครับผม
พ่อจะมาเห็นตีกูคุยนอนซักเนี่ย มันพอ
อ่า ส่วนที่เหลือนี่เราก็
มันเป็นอ่ะ
หั่นนะครับบางคนก็
ส้มมากเลยอืมเขาเห็นอะไร
สับเลยก็ได้นะครับแล้วแต่
พกอันหน้าห้องนะห้องที่ห้องมือถือ เขาหน้าพกแล้วถ้าเขาบอก ความมีเงินแล้วที่มันพาหมอ พอได้เงินไปที่ รองเท้าได้แดงนะแต่ รองเท้าแตะที่มาใส่นิดมาใส่รองเท้าหาแล้วมาไม่ก่อนเลยค่ะ น้องน้อง มาใส่รองเท้าเถอะ ได้ไหมกินป่าเนาะป่าข้าวเนาะ ป่าน้อยเนาะ
ครับขั้นตอนต่อไปผมจะเอาเนื้อปลาเค้านี่ครับลวกในน้ำต้มนะครับ คือใครอยากลวก ก็ได้ใช้กระชอนนี้ก็ได้หรือจะไปลวนก็ได้นะครับ ผมใช้วิธีการลวกไปเลย เป็นให้เนื้อสุกนี่แหละครับ
มันอยากคนมันมันสิเละ
มันติดหนังเยอะหมดเลย ครับหลังจากที่ลวกเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะปล่อยให้มันเย็นลงนิดนึงนะครับ เราก็น้ำต้มใส่นะครับ เพื่อไม่ให้มันแห้งจนเกินไปนะครับ แล้วก็ปรุงนะครับ เตรียมปรุง ข้าวคั่วนะครับหอมมะนาวนะครับพริกผง ก็จะ ได้ลาบปลาเค้าที่แซ่บที่สุดนะครับผม ผมใส่ไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ เป็นพริกผงครับ ก็เหมือนกับปรุงลาบทั่วไปนะครับนี่ก็ลาบปลาเค้า
ใส่หลายเด้อเผ็ดเด้อ
พอไหม
พอ
พอดีที่บ้านนี้ผมไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่นะครับ ข้าวคั่วไปไหนเออ นี่กับข้าวคั่วอันนั้นไม่ใช่อันนั้นเป็นผงนัว นะครับผงนัว
อันนี้ข้าวคั่วอยู่ใส่
ผงนัวนะครับ ส่วนน้ำปลาร้าน้ำเกลือนั้นผมใส่ตอน หม้อต้มแล้วนะครับ ปลามันจืดยังไงเราค่อยเติมนะครับนี่ข้าวคั่ว
เป็นไงข้าวคั่วขึ้นซอยเลยค่ะ
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนะคะมีเนี่ย
เบอร์ดีได้งาเลย
ข้าวคั่วอยู่แต่ไม่น่าจะพอ
ได้หารแม่กระซักไม่เห็นแม่กระซัก
มันน้อยเดียว ตามมาอีกข้าวคั่วน่ะ
อ่า ไม่ไม่เป็นไรครับเอาแค่นี้ก็ได้ครับ หอมนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็จะเหลือไว้ไปใส่หม้อต้มด้วยนะครับ อืมโอเคครับอันนี้ไปใส่ต้ม ครับโอเคครับมะนาวเอามาแล้ว ครับ เดี๋ยวไปใส่เนาะ เดี๋ยวเติมข้าวคั่วอีกนิดหนึ่งนะครับ ที่มัน น่าจะน้อยไปนิดนึง อันนี้คั่วเองนะครับ ต้องเป็นข้าวคั่วข้าวเหนียว นะครับจะได้หอม รับสดีเลยครับผม ข้าวคั่ว โอเคนะครับ ส่วนลูกโดดนี่เรา ใช้กัดเอานะครับไม่ได้หั่นจริงๆถ้าใครอยากหั่นก็ได้นะครับตัวก็คลุกเลยนะครับผมคุณครับ คนมากไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเนื้อปลามจะยุ่ยนะครับ คนก็ใส่หอมหัวแดงด้วยก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ลองชิมครับ คลุกเสร็จแล้วก็มาชิมกันครับ เดี๋ยวเติมน้ำมะนาวอีกนิดนึงครับ รสชาติโอเคแล้ว ลาบปลาเค้านะครับปลาชื่อดังของแถบนี้นะครับ อร่อยมากเลย ทานกับผักสดนะครับคู่กัน อ่ะลองชิมดูคุณว่า ไงบ้าง
พอดี
เดี๋ยว